วันนี้เราจะมาทำวิธีการทำพิซซ่าเล็กกับครับ
พิซซ่าเล็กไม่ใช่พิซซ่าใหญ่นะคะ
ทาร์ตพิซซ่าค่ะ
ทาร์ตพิซซ่า small พิซซ่าครับ
ค่ะ ทาร์ตพิซซ่าตอนนี้มาตอนนี้มามามีเอ่อ
ขั้นเล็กยาย ยายยาย ยายยาย
แป้งทาร์ตให้เด็กๆแล้วเนาะก็ เด็กๆชอบแฮมกับชีสเราจะใส่แค่นี้ส่วนซอสพิซซ่ามามาทำ
ผมชอบชีสครับ
ให้น้องตักตรงไหนเนี่ย
เป็น ซอส เทาสั้นนะคะ ไม่ต้องมีมะเขือเทศมาก
ก็
เพราะว่าเด็กๆไม่ชอบทานเปรี้ยวเท่าไหร่
เพราะ
ใส่มะเขือเทศเยอะไหม
เพราะผมไม่ชอบเปรี้ยวนะครับผมชอบเปรี้ยวแค่ซอสเขาสั้นเท่านั้น
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยขั้นแรกนะ เราจะเริ่มโดยการ
ทำ
เอาทาร์ตขึ้นมานะคะ
เอานะ
อืมไม่มีสมาธินะ
เอาค่ะ
อ่าน้องไม่มีสมาธิอ่าค่อยๆทำลองจิ้มดูค่ะ
กินเบาๆนะ
เราต้องจิ้มก่อนอบมันนะคะ
อันนี้จะทำให้มันกลมๆหน่อยชึบ
ไม่เช็ดหัวไม่แห้งอะลูก
ชึบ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 
ทำได้ไหมคะ
อืม
เอาเจาะลงไปค่ะ
ชึบชึบชึ บ
โอเค อย่างนั้นแหละ พยายาม เก่งมาก
ดู
ไม่ร้อนนี่ทานนี้
ใช่
ไม่ร้อน
ไม่ได้ร้อน
อ่ะเรียงค่ะเรียง เดี๋ยวจะเข้าอบนะคะ เรียงนะคะ
โอเควาง
เรียงให้หมดลูกเรียงให้หมด
เนี่ยขอโทษ
อ่า
ใส่ตรงนี้
โอเค
อย่างนี้โอเคหมดแล้ว
เดี๋ยวเข้าอบนะ
เข้าอบ
เอาเข้าเตาอบเลย
เจอกันเจอกัน
เข้าอบ
เออเร็ว
เข้าเตา
เร็ว
เอา
อบ
เร็ว
เอาใส่ล็อกสุดท้ายลูกข้างล่างจะได้ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรียงใหม่ก่อนมันติดกันเกินไปลูกมันติดกันเกินไป
โอเคปิด โอ้ยติด
อบเป็นเวลากี่นาทีครับ
สิบนาทีครับผมสามนาทีนะ
สิบนาทีไม่ไม่เปิดพัดลมนะ
ไม่นี่
กิน
อ่าสิบนาที
กินน้ำส้มรอแล้วล่ะ
โอเคปิดเสร็จแล้วนะครับ
พออบ โอเค รอบแรกเสร็จแล้วเราก็เอาออกจากเตานะ
ท่าน ท่านผู้ชมครับผม
โอเค
ซอสได้ปะเอา
อ่ะ
เดี๋ยวน้องใส่เส้น
ขั้นแรกเราจะทาซอสพิซซ่าลงไป
พอ
นะคะ แล้วเดี๋ยวใส่ไส้ลงไป
มา
แฮมค่ะ อ่ะ แล้วก็ใส่แฮมตามที่ลูกต้องการนะครับ
แล้วก็
อ่ะลูกถ้ามันเยอะไปถ้วยเราจะล้นนะครับ นะ โอเค แล้วน้องก็ใส่ชีสอย่างนั้นแหละ อ่า
นี่
เฮียพอแล้วค่ะ
เออ
ซอสทาแรงไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวแป้งมันแตกนะคะ
โอเคได้แล้ว
โอเคได้แล้ววาง
ทางใส่ชีสนะ
วางให้น้องแล้วก็ห้ามใส่
ยังไม่ได้ลองชิมตรงนี้เลย
ยังไม่ต้องชิมครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยชิมเนี่ยเนี่ยชิมตลอดเลย ตู้จะหนูจะใส่แต่ชีสหนูอ่าขั้นตอนสุดท้ายเราจะโรยออริกาโน่กัน อ่า
ออริกาโน่ซอสออริกาโน่ผงออริกาโน่เอ้ยออริกาโน่
อ่า
ของเงินครบแล้ว
หืม
ครบแล้ว
ของเฮียครบแล้วเหรอ ของตังครบยังครับ
ก็เยอะไงของกลางอ่ะ
น้องเลยเนี่ย นี่ไอ้ของน้องนี่
เนี่ยจริงเลยนะ กินก่อนนะ
เอา นี่อ่ะเดี๋ยวผมก็จะเอาเข้าอบแล้วเข้าอบต่อสิบนาทีเดี๋ยวมาดูตอนสุกนะครับ สุกแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆจะชิมค่ะ
ยัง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 
เป็นไงบ้าง
อะไร
อร่อยนะครับ กี่อันแล้ว กี่อันแล้วสามอันแล้วนะ
เอางั้นกินนี้ไปกินเลย
ครับครับ ทำเองเป็นไงบ้าง
เอาอันนี้อ่ะ
ไม่น้องทำเองอ่ะเป็นไงบ้าง
อร่อยมากเลยครับท่านผู้ชม
กินไปกี่อันแล้วครับ
อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับอย่า
ครับ
และทุกท่านอยากได้ไหมครับ ถ้าอยากได้
เดี๋ยวไง
กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอขอจบลงนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ